มาลุ้นหมากที่ 6 เนาะ ปลาอ้ายว่าหมากนี้คือสิบ่พลาดเพิ่นว่า
จมเลยจ้า จมเลย
เพิ่นว่าจมเลย มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง หมากที่ 6 เพิ่นว่า โอ้ย กินทุกหมากแบบนี้ก็สิดุอยู่ มาลุ้นนำกัน แม่นแท้บ่ จับเลยแม่ จับตูด ตูดใหญ่ เตรียมดอน เตรียมดอน เตรียมเลย จับตูด เอามือนิ้วกลางล็อกคอ ล็อก ล็อกลง แม่นแท้บ่ โอ
บ่แม่นก็ไป้ใส่
ย บ่พลาดเนาะเพิ่นว่า
แท้คืนว่าปลาเรียบร้อยตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 2 ขีด
3 โล
<laughs> ปลาบ่พลาดจักหมากเลยเนาะ หมากที่ 6 แล้ว เอาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ เบิ่งหมากมาลุ้นหมากต่อไป